สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปินที่ VST ECS ประเทศไทยกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Tech Knowledge ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้ปรินจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Machine Learning ซึ่งเปรียบได้กับเป็นมันสมองของ AI นั่นเองค่ะ ซึ่งอาจสรุปเป็นหลักการให้เข้าใจได้ง่าย ๆว่า Machine Learning ก็คือกลไกภายในของ AI ซึ่งกลไกนั้นก็คือการเรียนรู้ด้วยตนเองของคอมพิวเตอร์จากสิ่งที่เรากระตุ้น หรือในที่นี้ก็คือข้อมูลที่เรานำใส่เข้าไป โดยอาศัยโปรแกรมหรืออัลกอริทึมเป็นตัวประมวลผล ให้คอมพิวเตอร์มีการทำงานโดยจดจำและเรียนรู้ เพื่อส่งผลลัพธ์ตามที่เราต้องการออกมาได้ อัลกอริทึมที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันก็คือ Deep Learning และเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้น เราไปดูกันค่ะว่าในชีวิตประจำวันของเรา สิ่งที่เรียกว่า Machine Learning นั้นจริง ๆ แล้วมีปรากฏอยู่รอบตัวเราตรงไหนบ้างที่เห็นกันได้อยู่บ่อยๆ อันดับแรกเลยก็คือเสียง Speech Recognition หรือการแปลงเสียงเป็นข้อความ ซึ่งก็คือการทำให้คอมพิวเตอร์รู้จำเสียงมนุษย์ที่อาจสั่งเป็นคำสั่งออกไป คำสั่งนั้นจะถูกแปลงเป็นคำสั่งที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ จากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะทำตามคำสั่งมนุษย์ที่สั่งออกไป ยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Apple Siri ที่พวกเรารู้จักกันดี ตัวอย่างการใช้งานก็คือ พอเราเปิดการใช้งานแอปพลิเคชัน แล้วกดปุ่มเพื่อออกเสียงพูดไปเป็นภาษาของเรา แอปพลิเคชันก็จะแปลงเสียงเหล่านั้นเป็นข้อความ และกลายเป็นคำสั่งให้แอปพลิเคชันทำงานตามความต้องการของเรานั่นเอง 2. ภาพเป็นการค้นหาและแสดงส่วนที่ต้องการประมวลผลภาพได้ตามความต้องการ เช่น การใช้งาน Face ID ของ Apple ซึ่งเป็นการตรวจจับและตรวจสอบใบหน้าเพื่อการใช้งานสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็น Machine Learning ที่ใช้วิธียิงจุดอินฟราเรดออกไป และใช้การตรวจสอบภาพของใบหน้า จากใบหน้าต้นแบบที่เราทำการลงทะเบียนใช้งานไว้ในครั้งแรก ซึ่งสิ่งนี้อาจเรียกได้อีกอย่างว่า Face Recognition 3. ภาษา หลายคนคงเคยใช้งานโปรแกรมแปลภาษา ที่สามารถแปลประโยคจากภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่งได้ ซึ่งสิ่งนี้เราเรียกว่า Machine Translation 4. โฆษณาทางสื่อต่างๆ หลาย ๆ ครั้งที่เรามักพบสิ่งที่เราสนใจ ผ่านหน้าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อย ๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการใช้ Machine Learning เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ใช้งานจากการค้นหาและเข้าถึงคอนเทนต์ที่สนใจ ซึ่งก็จะมีการเก็บข้อมูล เพื่อที่จะเรียนรู้และจดจำว่าผู้ใช้งานคนนี้สนใจคอนเทนต์ประเภทไหน เพื่อที่จะวางแผนโปรแกรมหรือทำการตลาด หรือนำเสนอคอนเทนต์นั้นๆ ไปให้ผู้ที่สนใจได้ในอนาคต ทั้ง 4 ตัวอย่างที่ได้กล่าวไปนั้น เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นการทำงานของ Machine Learning ได้ชัดเจนและบ่อยที่สุด จะเห็นได้ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราและมีประโยชน์กับเรามากมาย และ Machine Learning ยังคงมีแนวโน้มพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ อีกด้วยค่ะ และในคลิปต่อไปอย่าลืมรอติดตามรับชมเทคโนโลยีทันสมัยน่าสนใจอื่นได้อีกในรายการ Tech Knowledge ทุกวันพฤหัสบดี ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ แล้วพบกันค่ะ